สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งบน เลขวิ่งล่าง ประจำงวดที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรเลขวิ่งนะคะ จะเป็นเลขวิ่งบนหรือว่าเลขวิ่งล่าง เดี๋ยวมาดูสรุปท้ายๆคลิปกันนะว่าสูตรนี้น่าจะอยู่บนหรืออยู่ล่าง เก็บคำเตือนก่อนเนาะ แล้วเรามาคำนวณสูตรด้วยกัน อาจารย์จะเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก สามห้าหก ข้างล่างออก สามหนึ่ง มันจะต้องจดย้อนงวดไว้ก่อนนะคะ มันจะเป็นสูตรแบบย้อนงวดนะ งวดที่หนึ่งเนาะ ย้อนไปหนึ่งงวดก็เป็นแปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสอง กับ เก้าเก้าสี่ แปดหกห้า อาจารย์จะดูฝั่งซ้ายมือให้นะคะ ส่วนครั้งที่หนึ่งของตรงย้อนงวดนี้จะ เอ่อ ห้าสองห้า ส่วนครั้งที่สองของงวดปัจจุบันนะ ก็คือ สองสี่เจ็ด เราจะเอาสองตัวนะคะ ก็คือเลขห้าหลักหน่วย ย้อนไปหนึ่งงวดกับหลักหน่วย ครั้งที่สองนะ งวดปัจจุบัน ก็คือเลขห้ากับเลขเจ็ด เอาสองตัวนี้ มาทำการบวกกัน ห้า บวกเจ็ด แล้วก็ต้องบวกที่สี่คงที่ ทำแบบนี้ทุกงวด ห้ากับเจ็ดเป็นสิบสอง สองกับสี่ก็บวกกันได้ที่เลขหก คำนวณไปเรื่อยๆ หรือว่าจะขยับ คำนวณไปก่อนแล้วกันเนาะ ตัวแรกได้ที่เลขหก คำนวณแบบนี้ไปก่อน ต่อไปงวดที่สองเลย งวดที่สองก็คือ ย้อนไปที่ออกไปแล้วก็คือตัวนี้ เก้าเก้าสี่แปด แปดหกห้า อันพึ่งงวดปัจจุบันก็ที่ออกสามห้าหกก็เป็นห้าศูนย์หก สามห้าหก เอาสองงวดนี้เป็นเกณฑ์ดูครั้งที่หนึ่ง ของงวดแปดหกห้านี้มาที่หกศูนย์สอง ส่วนครั้งที่สองของงวดปัจจุบันศูนย์หนึ่งสอง เราจะเอาสองตัวนี้นะเลขศูนย์กับเลขสอง มาบวกกัน อ้าวเลขสองกับเลขสองนะคะ เอาหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งกับหลัก ย้อนไปหนึ่งงวดกับหลักหน่วยครั้งที่สองงวดปัจจุบันเอามาบวกกันสองบวกสอง แล้วก็บวกสี่ทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ไล่ไปเลย เป็นแปดแล้วก็เป็นสิบเนาะได้สิบได้ศูนย์ อ้าวสี่ห้าหก อาจารย์เขียนไงเนี่ย สองบวกสอง สองกับสองบวกกันเป็นสี่กับสี่ก็เป็นแปดอ่ะงวดที่สองนี่ได้เลขแปด ได้เลขละ บวกงวดที่สามเลย งวดที่สามก็จะมี อันนี้แหละห้าศูนย์หกสามห้าหกมาตั้ง และปัจจุบันที่มันออก ก็คือศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หกศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก ครั้งที่หนึ่งของงวดนี้ ก็คือหนึ่งสามหนึ่ง ครั้งที่สองของงวดปัจจุบันก็คือห้า หนึ่งสอง หนึ่งกับสองนะ ก็เอาหนึ่ง บวกสองแล้วก็บวกสี่ ซึ่งเป็นตัวคงที่ สี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดเนาะ งวดที่สามได้เจ็ด ต่อไปงวดที่สี่ เอาศูนย์เจ็ดสี่มาเป็นหลัก งวดนี้ หกสี่หก กับงวดที่มันออกก็คือ ปัจจุบันนะงวดนี้แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด ฝั่งนี้ครั้งที่หนึ่งมันจะเป็นเจ็ดสี่ศูนย์ ครั้งที่สองของงวดปัจจุบันก็จะเป็น ห้าสามสอง เราจะใช้หลักหน่วยย้อนไปหนึ่งงวดกับหลักหน่วยงวดปัจจุบันครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองมาบวกกัน ศูนย์บวกสอง บวกสี่ เป็นหก ได้หกนะเขียนไว้ก่อน โอเค อันนี้เป็นคงที่นะที่เป็นเลขสี่ ต่อไปคำนวณงวดที่ห้าเลย แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด เอานี้แหละมาลอก แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด แล้วปัจจุบันมันออกที่ศูนย์ห้าเก้า หกเก้าหก ฝั่งนี้ครั้งที่หนึ่งมันจะเป็นแปดสี่สาม ครั้งที่สองห้าสามหนึ่ง โอเค เราจะเอาหน่วยนี้ ย้อนไปหนึ่งงวดกับงวดปัจจุบันก็คือ สามบวกหนึ่ง แล้วก็บวกสี่คงที่ สามหนึ่ง แล้วก็สี่คงที่ สามหนึ่งก็คือ เจ็ดเป็นแปด ได้เลขแปด โอเค เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขยับทีเดียว ต่อมางวดที่หก เราลอกนี้ก่อน ศูนย์ห้าเก้า หกเก้าหก กับงวดปัจจุบันที่มันออก สามสี่ห้า แปดเก้าแปด โอเค ครั้งที่หนึ่งของย้อนงวดเป็นเก้าห้าห้า ครั้งที่สองของงวดปัจจุบัน สามสองแปด เอาหลักหน่วยย้อนกับปัจจุบันมาบวกกัน คนละครั้งนะ แล้วก็มี อันนี้ครั้งที่หนึ่ง นี้ครั้งที่สอง ห้าบวกแปด แล้วก็อย่าลืมบวกสี่คงที่ ห้ากับแปดเป็นสิบสาม สามกับสี่เป็นเจ็ด อ่ะ ได้เลขเจ็ด โอเคนะ อ่ะ ทำได้อีกงวดหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวค่อยไปขึ้นหน้าใหม่ เดี๋ยวทำทีเดียวให้เสร็จไปเลยถึงงวดนี้เลย สาม เอาตรงนี้มาก่อน สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด มาเป็นหลัก แล้วก็งวดที่ออกปัจจุบันก็คือ สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า ครั้งที่หนึ่งของอันนี้มันจะเป็น สี่ สี่ เก้า ครั้งที่สองของงวดปัจจุบันจะเป็น สอง สอง สี่ สอง เราก็เอา เก้า กับ สอง มาตั้ง แล้วเราก็เอา เก้า บวก สอง แล้วก็บวก สี่ เก้า บวก สอง บวก สี่ เป็น สิบเอ็ด เป็นได้ ห้า เนาะ ห้า โอเค เอาละ อันนี้หมดสมุดละ ทำอันนี้ให้เสร็จเลย นี้เราก็มาดูที่เราคำนวณไว้เมื่อสักครู่นี้ขยับมาตรงนี้เลย ดูงวดแรกเนาะออกมาที่ สามห้าหกข้างบน ข้างล่างออกมาที่สามหนึ่ง โอเค สามหนึ่งไม่เข้าเนาะอันนี้อยู่บนงวดแรก เลขหก เข้านะเลขหกอยู่บน ต่อมา ขยับมาคำนวณที่เราคำนวณมาได้เมื่อสักครู่นี้ งวดที่สอง ออกมาหกสี่หก ข้างบนนะหก สี่หก ข้างบนหกสี่หกอ่าแปดไม่มีเนาะแล้วข้างล่างออกห้าแปด อ่าห้าแปด เข้าล่าง แปด ต่อไปงวดที่สาม งวดที่สามออกมาที่ เก้า เก้าเจ็ดแปด ข้างล่างออกมาที่เจ็ดเจ็ด อ่าเจ็ดเจ็ดเนาะข้างล่างก็เข้า ข้างบนก็เข้านะ เจ็ด เจ็ดเจ็ด ถ้าเราทำสลับหลักนะลองดู ล่างแล้วก็เอ่ยบนแล้วก็มาล่าง แล้วก็ถ้าเราคิดว่ามันมาบนอ่ะถ้าเป็นสลับแบบนี้โอเคนะ ก็ทำงี้ก่อนทำเป็น ฟันปลาไปเนาะ ต่อมางวดนี้ เออหกเก้าหกข้างบนนะ หกเก้าหก ข้างล่างหกหนึ่ง นี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยใครจะวิ่งแบบนี้ก็ได้ หกนะหก หก เข้าบนเข้าล่างเลยนะ อันนี้ก็บนล่างนี่ก็บนล่างแต่ว่าถ้าเกิดอาจารย์ขีดสลับหลักมามาเป็นล่าง นะ จะเจอนะบนล่างบนล่างนะ ต่อมาเราก็คำนวณดูแล้วเราคำนวณมาแล้วเนาะได้เลขแปดใช่ไหมงวดนี้ออกอะไรล่ะ แปดเก้าแปด ข้างล่างออกแปดเจ็ดโหเข้าบนเข้าล่างเลยนะ นี่บนล่างเหมือนกัน แปด โอเค ถ้าอันนี้อยู่ล่างแล้วใช่ไหมสมมติอาจารย์จะให้มันอยู่บน ตัวไหนก็ได้เนาะ ตัวไหนก็ได้ อยู่บนสองตัวเลยเลขแปด อ่าล่างก็ด้วยอ่ะประมาณนี้นะถ้าอาจารย์จะทำฟันปลานะ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอ่ะทำไปเรื่อยต่อมาเนาะ งวดนี้ งวดที่หก ออกข้างบนเนาะหนึ่งสี่ห้า อันนี้มันอยู่บนแล้วนะ มาทางนี้แล้วนะตอนนี้ข้างล่างออกสามเจ็ด มันจะไปอยู่ล่าง เจ็ด บนไม่เข้านะ ก็มา แต่ใกล้ๆนี่ก็ได้ มาที่ล่างใช่ไหม ต่อมางวดนี้ เป็นงวดที่เจ็ดนะ จากหนึ่งสี่ห้าแล้วข้างบนก็เป็นสองห้าสอง สองห้าสองข้างล่างออกสองสอง เห็นไหม ห้าตัวนี้อยู่อยู่บน สลับมาทางนี้เลย ค่ะ อ่านะ เดี๋ยวค่อยมาแง้มดูเนาะ อาจารย์จะลดหน้าจอให้แคปไว้ ก่อนประมาณนี้ โอเคนะ เสร็จแล้วเราจะคำนวณงวดที่แปดต่อกันอันนี้คือสลับแล้วนะ อ่ะ เปิดก่อน ไม่ย้อนกลับมาแล้วนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเหน็บไว้ก่อน มันจะปลิว อ่ะ ประมาณนี้ โอเค งวดที่แปดทำต่อเลย ย้อนก่อนเนาะสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้าของเก่านะ สี่ห้า แปด หนึ่งสี่ห้า แล้วปัจจุบันที่มันออก เออสี่หกหนึ่งสองห้าสอง โอเคอันนี้ปัจจุบันเนาะ สองห้าสองที่มันเข้าที่บนฮะ เราก็ดูครั้งที่หนึ่งหกศูนย์สอง ย้อนไปหนึ่งงวดนะและงวดปัจจุบันที่ออกก็คือสามแปดเก้า นี่แหละ เราทำเหมือนเดิมเอาตรงนี้ก่อนเอาหน่วยกับหน่วยสองตัวนี้ ตั้งหลักก่อนนะ เดี๋ยวงง เสร็จแล้วเราได้ตัวนี้แล้วเราก็เอา สอง บวกเก้าแล้วก็บวกสี่คงที่ ทำการบวกกัน เก้ากับสี่เป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า บนออกมาที่ อ่า ทำไปเลยเนาะ อันนี้ทำไปเลยนะ ขยับเลย เพราะมันแค่สองงวดเอง บนออกมางวดที่แล้ว แปด เก้า ห้า แปด เก้า ห้า แล้วข้างล่างออกห้า สอง นี่ค่ะ ทีนี้มัน มันอยู่ที่บนใช่ไหม งวดนี้มันจะต้องเป็นล่าง คือเราหมายตาไว้ที่ล่างของงวดที่แล้ว มันไปชนกับเลขวิ่งห้าด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้ แต่มันมาทั้งบนทั้งล่างเลย ถ้าใครใส่รองเท้าของสูตรนี้บนล่าง มันเข้าบนล่างอะไรงวด แต่ถ้ามันสลับฟันปลา มันจะอยู่ที่ล่าง นี่ค่ะ มันจะอยู่ที่ตัวนี้ โอเค ทีนี้งวดนี้มันจะต้องอยู่บน จะเป็นตัวไหนนะ เดี๋ยวลองดูเช็คดู ทำต่อเลยเนาะโอเค งวดที่แล้วก็เราลอกอันนี้ก่อน ย้อนไปก่อน สี่หกหนึ่งสองห้าสอง แล้วเราก็มาดูครั้งที่หนึ่งของสองห้าสอง มันจะเป็น หกห้าห้า ส่วนงวดปัจจุบันที่มันออก งวดนี้ก็คือ เจ็ดหกสาม เดี๋ยวแป๊บนะ เจ็ดหกสาม แปดเก้าห้า โอเค แล้วของครั้งที่สองมันจะเป็น หนึ่งเจ็ดหก อาจารย์ดูให้เรียบร้อยแล้วนะ เราก็เอาตรงหน่วยครั้งย้อนไปหนึ่งงวดของครั้งที่หนึ่งกับหน่วยครั้งที่สองงวดปัจจุบันสองตัวนี้ก่อน ห้ากับหก แล้วอย่าลืมบวกสี่นะ ทำแบบนี้มันจะไม่งงนะ เรียบร้อยด้วย เป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบเป็นสิบห้า ตัวเลขที่เราคำนวณได้ก็คือเลขห้า อ้าว ห้าจะไหลไหมคะ มาหลายงวดแล้วนะ อ่า งวดที่แล้ว แปด เก้า ห้า สอง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า อ้าว เท่าไหร่เนี่ย สามงวดติดแล้ว หนึ่ง สี่ ห้า สอง ห้า สอง แล้วก็ แปด เก้า ห้า สามงวดติดแล้ว อาจจะมาอีกไหมตัวนี้ ห้า อ่า มัน มันน่าจะอยู่ที่บนนะ งวดนี้มันน่าจะอยู่บน นี่น่าอยู่ฝั่งข้างบน ถ้ามันสลับเนาะ ถ้ามันจะสลับจริงมันอาจจะอยู่ทั้งบนทั้งล่างก็ได้ แต่ว่าเราคำนวณมาแล้วห้านี่ยังไม่ยังไม่เจอล่างเนาะที่เป็นตัวเด่น เราคิดว่าห้าจะเป็นบน รอผลเลย จะอยู่ที่บนหรือว่าอยู่ที่ล่างอ้าวแล้วแต่นะ แล้วก็มาดู ฝากช่องนิดนึงก่อน สองมกราคมหกห้าเอ้ยหกเก้านะ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเราคำนวณเลขเลขวิ่งบนล่างได้ที่เลขห้าจะอยู่ที่บนหรือว่าอยู่ที่ล่าง แต่ถ้ายึกยักยึกยักมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ บนเนาะ อ่ะอยู่บนหรืออยู่ล่างเดี๋ยวค่อยลดหน้าจอนะ ฝากช่อง Me De Channel ช่องที่อาจารย์นั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้มาเป็นระยะเวลาก็หลายปีแล้วเนาะก็ตามนี้แหละ สูตรนะเป็นถ้าสูตรเด่นบน ถ้ามันกรณีมันจะอยู่บนนะ มันเราจะคำนวณมาได้ที่เจ็ดแล้วก็สอง ตัวนี้เนาะวงกลมไว้เจ็ดแล้วก็สองสองตัวนี้ ทางมันชอบมาเออทางมันน่าจะเป็นทางสอง แต่ว่าเราก็เลือกไว้สองตัวเลย ก็คือ ถ้าตัวห้านี้อยู่บน ก็จะเป็นห้าเจ็ด แล้วก็ห้าสองได้สองคู่ ถ้าใครมีสูตรเด่นดีๆนะที่ไม่มีเลขเจ็ดกับเลขสองแล้วก็เข้าดีด้วย อ่าก็เอาสามารถเอามาใส่ได้ เอามาเสียบได้เลยนะเป็นโต๊ด อันนี้อาจารย์จับให้นี่คือโต๊ดนะ เขียนไว้ตรงไหนอะนี่คือโต๊ดนะ ใครจะเสี่ยงเป็นคู่ท้ายก็ได้เนาะ โต๊ดก็คือ คู่หน้าคู่กลางคู่ถ่างนะได้ทั้งหมดสามคู่แต่ว่าใครจะเอาไปเล่นเป็นสองตัวบนห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าสองสองห้าเลยก็ได้อ่ะมันก็ได้หมดนะเนาะ ได้หมดถ้าสดชื่นอันนี้เราจะจำไว้ก่อนนะว่าเราได้เลขห้านะเราผลักให้มันอยู่ที่บน ตาม อะไรตามซ้ายขวาซ้ายขวาอ่าที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้ งวดที่แล้วมันไปจบที่สองห้าสองข้างบนงวดแล้วที่ผ่านมาก็จะต้องเป็นล่างแล้วงวดนี้จะต้องเป็นบนอ้าวตามนี้เลย ทำมาฝากให้ เอฟ ซี ของทางช่องหวังว่าคงถูกอกถูกใจนะเป็นสูตรเก่านะคะสูตรนี้งวดที่แล้วอาจารย์ก็วางให้นะแล้วก็อาจารย์ก็เน้นไปไว้ที่ล่างด้วยนะคะเห็นไหม อาจารย์จะเน้นให้อยู่ที่ล่างจะทำ ทำสลับหลักให้ทุกครั้งเห็นไหมเนี่ย บนล่างบนล่างเนี่ยเห็นไหมคะ ตามนี้เลย โอเคนะ อ่าไม่ใช่สูตรใหม่นะสูตรเก่าตามต่อให้นะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ